ปู่ฤาษีอุทยานปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีอุทยาน พร้อมยัง อ่า นี่ผมพามาที่ปู่ฤาษีอุทยาน ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์เป็น ฤาษีองค์ที่ใหญ่ที่สุดข้างหลังผมนี้ก็เป็นพระพรหม พระพรหมองค์ที่ใหญ่ที่สุด ลองเพื่อนๆลองดู อ่า ผมมาเดี๋ยวไปเดินดูข้างหน้าก็ได้อ่ามองกันไม่ค่อยชัด ก็เดี๋ยวไปดูข้างหน้า
วัด อุทยานปู่ฤาษี ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอุทยานนะ
ครับผมที่นี่เขาเรียกว่า อุทยานปู่ฤาษีที่ใหญ่ที่สุดในโลก อ่า ฝั่งนี้เราเข้ามา ทางที่เราเข้ามาก็จะเป็นพระพรหมฝั่งนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธร อ่าลองดูพระพรหมในข้างหน้าผมจะพามาดูพระพรหม เป็นพระพรหมเป็นพระพรหมแปดกรข้างล่าง อืม นี่ อ่า เป็นพระพรหมแปดกร ข้างล่างก็จะเป็นห้อง สำหรับ สำหรับไว้ทำกิจกรรมต่างๆของทาง ที่อุทยานเขา ส่วนฝั่งตรงข้ามนู้นก็จะเป็น หลวงพ่อโสธร เข้าไปข้างในก็จะเป็น ฤาษีองค์ที่ใหญ่ที่สุด ฤาษีองค์ที่ใหญ่ที่สุดอ่าเดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปดูข้างใน เข้าไปดูข้างในนี่ ก็ ม้าคือว่า มันสวยที่นี่ผมว่ามันสวย ทิวทัศน์มีข้างๆก็มีพวกเขาพวกอะไร อยู่ข้างๆนู่นอยู่ข้างในนี่ อ่าเป็นเสือทางเข้าไปหา ฤาษี องค์ดำ คือว่านี่เป็นทางเข้าเป็นรูปเสือ นี่ รูปเสือ แล้วก็ ฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนไม้ตะเคียนอ่ะเดี๋ยวไปดูไม้ตะเคียนก่อน เดี๋ยวไปดูไม้ตะเคียน ไปดูไม้ตะเคียน ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปปั้นเสือแล้วก็เป็นพระ อ่ะดูทิวทัศน์รอบๆสวยมากเพื่อน สวยมาก สวยมาก อันนี้ เป็น น่าจะเป็น นี่ครับ อื น่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียน น่าจะใช่นะครับ อืม ดูว่ามีไม้มีไม้ตะเคียน น่าจะใช่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็เสือ พวกราหู ครับผม ที่ น่าเที่ยวมากที่นี่ ก็ มีหลายอย่าง เยอะ นะครับสวยไหม ข้างในก็จะเป็นฤาษีเห็นไหมฤาษีอันนี้ทางเข้าไป ไหว้ปู่ฤาษี เข้าไปไหว้ปู่ฤาษี อ่ะเดี๋ยวเราลองไปไหว้ปู่ฤาษีกันหน่อย ท่านไม่เอาธูปวะ ไปซื้อธูปไหมซื้อธูปก่อน
ไปเฉยก็ได้
อืม อืม อืมข้างในก็จะเป็น เป็นฤาษีองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะ แต่ ตอนนี้เขาปิดสักการะ ห้ามขึ้นไปดู แต่ก็ไปดู นี่ครับ ตอนนี้เขาปิดปรับปรุงกันอยู่ ปิดปรับปรุงอยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ยักษ์ หรือท้าวพระเวสสุวรรณที่ เรียกกัน นี่ก็จะเป็นฤาษีพุทธชง ฤาษีพุทธชง แล้วก็พระพิฆเนศ มีเสือข้างในสวย สวยมาก เพื่อนๆดูเห็นไหมมองวิวไกลๆเนี่ยโหผมว่า สวยเลยผมว่าสวยเลย สวยมาก สวยมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อว่ามีมีอะไรอีกไหม คือว่าช่วงนี้ก็ยังเปิดไม่เต็มที่ก็คือว่า มัน เรายังขึ้นไปดูไม่ได้อย่าง ศาลาเศรษฐี รูปพ่อแก่ก็เรายังขึ้นไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่เปิดเต็มที่ อืม เออ ฝั่งนี้จะเป็น
มึงไม่หันมามองกูบ้างวะ
อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่า ปิดทอง ปิดทอง พระแล้วก็ทำบุญ แล้วก็มีพระมีอะไรซื้อพระซื้ออะไร แต่ฝั่งนู้นเราขึ้นไปดูไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูคล้องยักษ์มีคล้องยักษ์ด้วย เดี๋ยวเราไปดูคล้องยักษ์มีคล้องยักษ์อีก ก็ ช่วงนี้ไม่เปิดถ้ามันเปิดคือว่าเดี๋ยวก็จะพาไปดูทุกที่ อืม ส่วนข้างหลังก็จะเป็นเขาเป็นอะไร เป็นเขาเห็นไหมมองดูเป็นเขาเนี่ยเรามองเราเรามองดูสวยมากผมว่าอยู่ตรงนี้คือว่าสวย เราต้องลองลองมาดูลองมาเที่ยว นี่ เป็นเป็นคล้องที่ใหญ่ที่สุดเขาบอกว่า คล้องที่ใหญ่ที่สุดใน ในโลกนี่ เพื่อนๆคิดดูว่าคล้องยังขนาดนี้แล้วไม้ตีจะขนาดไหน ผมยังหาไม้ตีไม่เจอเนี่ย ไม้ตีไม่รู้อยู่ไหน ได้ อ่า ก็ดูไปเห็นไหม สวยมากข้างๆนี่ ใต้ ใต้องค์ หลวงพ่อฤาษีก็จะมีห้อง ห้องเข้าไป แต่ เรายังเข้าไปไม่ได้เพราะว่าเขาไม่เปิดทำการเต็มที่ อ่า
เออดาราอะไรต่ออะไรเขาจะมากันเยอะ เขามีงานประจำปีดารามาเยอะมาก นี่ประเทศเขามาเอ้ยพระนั่นเขามาทุกปี
ก็คือว่าข้างในนี้เป็นห้องเก็บพวก ทำสะเดาะเคราะห์หรืออะไรเป็นพวกโลงพวกอะไรเดี๋ยวมันมี ให้ดูอยู่นิดนึงก็เดี๋ยว ลองลองดูลองดู เป็นห้องเก็บเห็นไหม เห็นไหมเป็นห้องเก็บของเก็บอะไร มีโรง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 พร้อมก็ ห้องน้ำก็อยู่ข้างในห้องน้ำ สะดวก ดูแลวสะดวกก็ลองดูเพื่อนในห้องน้ำมันก็สะดวกพอได้ ส่วนข้างคล้องนี่ก็จะเป็นศาลา ศาลาข้างบน ศาลา แล้วก็ฝั่งนี้เขากำลังทำปรับปรุงอยู่ตรงนู้นก็จะเป็นลานอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลานตรงนู้นดีกว่า เราไปดูลานตรงนู้นเดี๋ยวไปดูกัน เราเดินอ้อมมาข้างหลัง ฤาษีองค์ที่ใหญ่ที่สุดอุทยานเนี่ย ข้างหลังก็สวยเห็นไหมเพื่อน มีรูปปงรูปปลาข้างล่างแท่นข้างล่างสวยมาก สวย อตอนนี้เขากำลังน่าจะปรับปรุงอยู่ ก็ เดินเข้าไปข้างในก็จะเป็นแบบ เป็นโดม เป็นโดมหรือว่า
โดมปกรณ์ลำ
โดมอะไรสักอย่าง
โดมปกรณ์ลำ
มีพระ อยู่เต็มเลย พระเรียงกันเต็มเลยก็ลองมองดูตรงนั้น อ๋อมันเป็นโดมครับ ก็คือว่าตรงนี้น่าจะยังไม่เปิด น่าจะยังไม่เปิด น่าจะยังไม่เปิด ว่ามันเป็นเหมือน เขาทำไม้อยู่ตรงนั้นตัดมงตัดไม้มีไม้ หลายอย่างตรงนั้นเราน่าจะเข้าไปไม่ได้ ก็น่าจะรอให้เขาเสร็จก่อน อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่มันแบบว่าที่มันสวย ผมว่าตรงนี้สวยที่สุดแล้วพอเราล้อเข้ามาข้างในเขาเรียกอุทยาน ฤาษีองค์ที่ใหญ่ที่สุด เพราะว่า เห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะผมก็เข้ามาก็ผมว่าสวย ข้างหลังเป็นเขา ข้างหลังเป็นเขาเป็นป่า เข้ามาก็สวย เดี๋ยว จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีสวยๆเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเหมือนเดิม ว่ามันเป็นยังไงจะได้ มาเที่ยวกัน แล้วก็ผมจะมีแบบว่า จะมี จะคราวนี้ผมจะเข้าไปแบบว่า ไปที่ เขาเรียกอะไรนะ อ่า สินค้าโอท็อปหรือว่า ไปดูว่าตรงนี้เขามีอะไรที่เด็ด แต่ว่าที่นี่มี น้ำมะกรูดเขาว่ากันอย่างนั้นนะแต่ก็ ยังไม่ได้มาเข้าไปดูเพราะว่าน้ำมะกรูดอร่อยมากผมก็อยากจะเข้าไปดูว่ามันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูโอเคโอเคครับ